สวัสดีลุงป้าน้าอาพี่น้องเพื่อนพ้องทั้งหลายนะคะ ก็พบกับคำนางเช่นเคยนะคะ หลังจากที่คำนางได้ลงคลิป วิสาธิตวิธีการกรอกข้าวสารไปแล้วนะคะมื้อนี้ก็สินำคลิปวิธีการมัดกระสอบข้าวนะคะ มาให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะคะสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะแต่เรามานำเสนอสำหรับคนที่ต้องการจะรู้ว่ามัดจั่งใดเราไปเบิ่งกันเลยจ้า วิธีการมัดกระสอบข้าวนะคะ หลังจากที่เรากรอกข้าวพอสมควรแล้วก็มีการกระแทกกระสอบข้าวหรือว่าย่อกระสอบข้าวแล้วเราก็จะมัดนะคะ ก็สิมาจุ้มๆๆปากกระสอบข้าวเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่ตอกหมุนเข้าไปดึงพร้อมนะคะประมาณ2รอบ ดึงแน่นจะดังเอ็ดเอ็ดเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็มามัดแบบนี้ ถ้าภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าติ้วนะคะ ติ้วตอก ตอกไม้ไผ่อะจ้ะ เราจะมัดกระสอบข้าวด้วยตอกไม้ไผ่นะคะ มื้อนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณพ่อนะคะ มามัดกระสอบข้าวนะคะ เป็นผู้ที่มัดกระสอบข้าวได้แน่นที่สุดในตอนนี้ของครอบครัวคำนางนะคะ จะเป็นแผนกมัดนะคะ ส่วนคำนาง พี่ชายและก็แม่ได้เป็นแผนกกรอกข้าวสาร เอ้ย ข้าวเปลือกนะคะ เว้าผิดนิดหน่อยนะคะทุกคน ค่ะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าเห็นว่าข้าวมันยังบ่เต็มกระสอบพอดี พอเราก็สินำข้าวมาเติมให้มันพอดีกระสอบ เพื่อเวลามัดแล้วมันจะพอดีเป๊ะๆเลยนะคะทุกคน มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เราก็จุ่มนั่นดูลักษณะนะคะ มันก็จะจุ่มๆเข้าไป ไล่ๆไปนะคะ ให้มันปากกระสอบแบบตุ้มใส่กันให้มันไม่หลุดบ่หลุดปากนะคะ แล้วก็มัด มัดดึงนะคะ ดึงแห้งๆดังเอียดเอียดเลยนะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยติ้ว ภาษาอีสานเอิ้นติ้วเนาะ ติ้วตอกนะคะ ให้มันเรียบร้อยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้า